อันนี้เป็นเรื่องของน้องผมเลยนะครับน้องมันก็เป็นคนมีเซนส์แหละน้องบอกว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยน้องกลับมาจากภาคเหนือเว้ยมาถึงจังหวัดนครสวรรค์ละแล้วก็ขับรถนะฮะลงมาที่กรุงเทพนี่แหละปรากฏระหว่างก่อนที่จะถึงกรุงเทพได้แล้วกัน
อืม อืม
ไปแวะปั๊มข้างซ้ายมือด้วยอาการที่น้องแบบปวดท้อง
อืม
ไม่ไหวแล้วคิดอะไรไม่ออกแล้วก็เลยแบบเอาเข้านี่ก่อนละกันไอ้ครั้นที่จะไปหาปั๊มแบบสะอาดสะอาดแบบดีๆอะไรเงี้ยมันคงเลือกไม่ได้มันต้องเอาก่อนแล้วล่ะ
อืม
อืม
ก็เลยตัดสินใจเลี้ยวไปพอเลี้ยวไปเสร็จปุ๊บบรรยากาศในปั๊มก็เหมือนปกติแหละแต่อาจจะเป็นแค่มีรถจอดคันสองคันมีมอเตอร์ไซค์อะไรนิดหน่อยนะครับขับไปจอดหน้าห้องน้ำเสร็จน้องก็ด้วยความที่
ค่ะ
กระตือรือร้นอ่ะโอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วก็เลยลงจากรถแล้วก็วิ่งไป
อืม
น้องบอกว่าพอวิ่งไปเสร็จปุ๊บเข้าตรงแถวห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำหญิงเนี่ยมันก็จะเป็นห้อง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 ถูกไหมครับ
ค่ะ
ห้องเบอร์หนึ่งด้านซ้ายสองไล่ไปเนี่ยหนึ่งกับสองจะเป็นนั่งแบบสุขภัณฑ์ดีๆห้องที่สาม
อืม
อืม ๆ
ห้องที่สี่ห้องที่ห้าเนี่ยเอ้ยมันนั่งยอง
อา
เออดูยังไงแล้วห้องหนึ่งว่างเว้ยเอาเข้าสิครับแต่ก่อนเนี่ยเข้าเนี่ยเหมือนกับว่า
ส้วมซึม
ห้องที่สองสามสี่ห้าปิดหมดเลยแล้ว
อืม
อืม
หน้าห้อง ของห้องที่สองเนี่ยมีผู้หญิงอยู่คนนึงกำลังอุ้มเด็กอยู่เว้ย
อืม
อา
ผู้หญิงอายุประมาณสักสามสิบสามสิบสามสามสิบสี่ได้น้องมันบอก
ค่ะ
กำลังอุ้มเด็กเล็กๆสัก ประมาณขวบนึงนะแต่แบบน้องอ้วนจ้ำม่ำเลยน่ารักเหมือนมิชลินเลยอ่ะโอ้
อืม
ไอ้ด้วยความที่น้องอยากไปเอื้อละแต่ก็เอ้ยแวะเล่นหน่อยก็ด้วยความที่
อืม
นะเห็นเป็นเด็กก็เอามือไปจับที่แขนนะนิ่มๆอะไรเงี้ยเออจับไปอุ้ยจำมั่มน่ารักเอ๊ะแต่มันแต่ข้างในก็รู้สึกว่ามันจับน้องมันเย็นๆวะหรือว่าลงมาจากรถแล้วแอร์เย็นหรือมันยังไงวะเอาเล่นๆแย่ๆไปแล้วกันเสร็จแล้ว
อา
อืม
ก็อ่ะเข้าไป ในห้องน้ำก็ทำธุระเนี่ยฮะจังหวะที่กำลังทำธุระเสร็จแบบ อ่าฟินได้ยินเสียงเหมือนแบบ คลูดอะหน้าประตูห้องอะ
อืม
คือคือ เหมือนอะไรข่วนก็เลยอะไรวะหรือว่าเด็กคนนั้นหรือว่าอะไรวะ นั่งนั่งไปสักพักปรากฏไอ้เสียงเนี้ยจากกึ่งกลางประตูเฮ้ยมันไล่ขึ้นมาสูงขึ้นเว้ย
อืม
อืม
สูงขึ้นถึงขอบประตูและไอ้ห้องน้ำปั๊มอ่ะพอมองขึ้นไปข้างบนน่ะ มันจะสามารถแบบมองทะลุฝ้าได้เห็นไหมแล้วมันก็จะมีเป็นเหมือนคานอะไรสักอย่าง ไอ้น้องที่กำลังอึอยู่เนี่ยปรากฏเสียงมันก็ไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมา มาจนถึงขอบประตูหน้าห้องน้ำมาข้างบนใครไปไอ้เด็กคนเนี้ย มันปีนขึ้นมา
อืม
อืม
ไอ้เด็กอ้วนเนี่ยปีนขึ้นมาที่ขอบของประตูห้องน้ำอ่ะ ขึ้นมาปูนเสร็จ มันเหมือนจะลุกขึ้นยืนเสร็จแล้วมันก็ทำท่าเหมือนแบบ กระโดดอ่ะแล้วมันก็จ้ำขึ้นมาบนคาน
อืม
อ้าว
ไอ้นี่ด้วยความที่กำลังเอออยู่แล้วก็
อ้าว
อึ้งอ่ะมองเออเด็กปีนขึ้นมาบนคาน ช่วงนั้นอ่ะสตันไปทุกอย่างเงียบสงบมืดหมดเลยสายตาของน้องผมกับไอ้เด็กอ้วนมองกันอยู่ พอสตันได้สักพัก เด็กอ้วนทำไงรู้ไหมฮะ มันกระโดดลงมาใส่น้องผม
อืม
ไอ้น้องผมก็เฮ้ย ขี้อยู่อ่ะขออนุญาตโอ้โหก็เลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ปัดป้องเอามือปัดเอามือขวางด้วยสัญชาตญาณมนุษย์
ต้อง
เออ
ปรากฏว่าเด็กเนี่ยมันมาเกาะอยู่ที่ตรงแขนที่กำลังปัดปัดปัดป้องอยู่เนี่ย
ต่อสู้ อืม
อ่า
แล้วไอ้เด็กคนเนี้ยมันใช้ปากกัดเข้าที่แขน
อุ๊ย
จึ๊ก
เด็กรุ่น
โอ้รู้สึกเลยว่ากัดเข้าจริงๆจังหวะนั้นก็เลยปัดป้องปัดป้องปัดป้องไปเสร็จปุ๊บเด็กเหมือนกับกระเด็นออกไปที่หน้าประตูแต่แต่ยังปิดอยู่นะไม่ได้เปิดประตูเ
อืม ครับ
อ่า
หมือนไปกระแทกอ่ะปุ๊บแล้วตกลงมาฟับ แล้วคนที่นั่งอยู่บนสุขภัณฑ์เนี่ยมีอะไรตกลงมาที่เท้าเนี่ยมันก็เหมือนจะไม่เห็นไม่ชัดก็เลยต้องพยายามเอื้อมหน้าไปดูอ่ะ
เออ อืม
ปรากฏพอเอื้อมหน้าหาย
เอา
หายหมดเลย โอ้ยน้องก็ด้วยความแบบ ทำยังไงต่อแล้วมึงทำยังไงต่อ น้องก็เลยจัดการเช็ดอะไรที่มันสกปรกอ่ะใจก็โกรธหรือว่ามันเป็นเด็กจริงๆวะ
เออ
เออ
เสร็จปั๊บพอเช็ดอะไรล้างเรื่องเลยเสร็จก็เปิดประตูออกมาทุกอย่างเงียบสงบ เดินออกมาข้างนอกกลายเป็นว่าปั๊มเนี่ยมันไม่ใช่ปั๊มร้างเป็นปั๊มที่เปิดอยู่จริงๆแหละแต่ไม่มีรถจอดสักคันเลย
อืม
อืม
เด็กปั๊มแม่งไปไหนหมดก็ไม่รู้มีเพียงแค่มอเตอร์ไซค์อยู่แค่คันเดียวที่จอดอยู่
อืม
แต่หาเจ้าของไม่เจอ
อืม
พยายามเดินสำรวจแล้วอะไรก็แล้วก่อนขึ้นรถก็เลยไปหาจุดที่สว่างสว่างพอนึกขึ้นได้ไอ้เด็กอ้วนมันกัดอยู่กลายเป็นว่า เฮ้ย ไม่เสือกมีแผลเป็นจริงๆ
อื้อฮือ
เป็นรอยฟันเล็กๆสองฟันเนี่ยเจาะอยู่ที่แขน
ครับ
อืม
ผมก็เลยแบบ หมอเนี่ย มันก็เลยเอาแขนเนี่ยมาให้ดูนี่ไงพี่โอ้ย
มี
เจมแม่งเป็นรอยจริงๆ
ชี
เป็นรอยแผลเป็น
โทษนะพี่ด้วยความเคารพเขาไม่ได้ไม่ได้แบบว่ามึนเมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ผมว่าไม่ใช่ผีแล้วอะเออ
โอ้
สติสัมปชัญญะครบใช่ไหมพี่
แล้วเด็กแบบ ใช่คนปวดปวดท้องอ่ะแล้วไม่ได้กินดื่มอะไรมาเพราะว่านั่งรถมาก็
ไอ้ไอ้ตัวที่กัดนี่มันใส่เสื้อผ้าไหมพี่ หรือมันแก้ผ้า
คือมันเป็นเด็กอ้วนที่เหมือนจะใส่กางเกงหรือผ้าอ้อมอะไรสักอย่างอ่ะแล้วเสื้อไม่ใส่เพราะจังหวะที่ถ้าเด็กอ้วนๆอายุขวบกว่าเนี่ย
เออ
เหมือนยังแบเบาะอยู่เลยอืม
จ้ำม่ำอ่ะ คนก็อยากจะไปเล่นไปแบบเอ้ยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมล่ะอันนี้ก็เหมือนกันมันเลยดึงสายตาให้ไปไปจับแขนแต่แขนที่จับแล้วแบบ
อืม อืม
เย็น
นิ่มๆอ่ะมันเย็นๆอ่ะ
อืมโหรอแล้วรอยนั้นมันเป็นอยู่นานไหมอะพี่ตั้มได้ตามไหมคะ
นั่นน่ะดิ มันเป็นแผลเป็นมันเป็นแผลเป็นจริงๆ
รอ
โอ้
เฮ้ย โอ้โห
เออแปลกอะ
นี่อันนี้แปลกอะ
แม่งโหด
มันแปลกตั้งแต่มันกระโดดไปกระโดดมาแล้วมีกัดด้วยเนี่ย
เออ
ไม่
คือ
ใช่
เดาไม่ได้เลยว่าผีอะไร
และเด็ก และเด็กขวบกว่าอายุประมาณนั้นมึงจะมีความสามารถปีนได้เป็นโอ้โหชะนีเป็นข้างขนาดนั้นเลยเหรอแล้วขึ้นมาบนคานกระโดดลงโอ้โห
โอ้
ไม่ใช่แล้วอันนี้เป็นเรื่องแปลกที่เป็นเรื่องสั้นๆเนี่ยเอามาเล่า
ชิด
อืม
กัดด้วยอ่ะ
มัน ปวดก็ไปจับแขนมันหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ไม่ได้โม้นะนี่คือเรื่องจริง
เออ บางคนก็บอกว่าคนมีเซนส์มันก็เจออะไรแบบนี้แบบไม่ทันตั้งตัว
อืม
อืม
อ่ะอ่ะได้ได้พี่ตั้มวันนี้ขอบคุณมากจริงๆครับ
เออ ครับได้ครับ
สวัสดีค่
ครับ
ยินดีครับ
ะขอบพระคุณค่
ขอบคุณคร
สวัสดี
ะ
ับ
อังคารคลุมโปง